นี้ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็มาเล่นพันด้ายกันนะคะ เป็นลูกไม้กวาด
เริ่มต้นยังไง
ขาเชือกออกก่อน ขั้นแรกเราเอาด้ายใส่ตำนิ้วโป้งแล้วก็นิ้วก้อยแบบนี้ ทำข้างเดียวทำเหมือนกันสองข้างเลย แล้วก็เอานิ้วกลางสอดเอานิ้วกลางสอดเข้าไปในข้างซ้าย แบบนี้ แล้วก็ม้วน ม้วนแบบนี้ อ้าวม้วนผิดทาง เอ้ยได้หล่น แบบนี้
แบบค่ะโอเค
แล้วก็เอานิ้วนิ้วนี้ นิ้วอะไรนะ
นิ้วกลางข้างซ้าย
นิ้วกลางสอดเข้าไปในข้างขวา มันก็กลายเป็นรูปร่างแบบนี้
นะคะโอเค โอเค คราวนี้ทำไงต่อ
แล้วก็เอานิ้วก้อยกับนิ้วโป้งออก
ของข้างไหนออก
ของข้างขวานะ ข้างซ้ายก็กระพัง ถ้าเป็นข้างซ้ายกระพังแดนไม้กวาด เอามาทำอีกรอบกันนะคะ
เย
ขอบคุ้ณค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย